ในทะเลสาบนั้นคือไม่มีสิ่งมีชีวิตแล้ว ยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่สมัยโซเวียตนะ
So when you were born, you already
I, I didn't see.
You didn't see it. เป็นแค่ซากยังเห็นได้เลยว่าเออ มันเคยเป็นทะเลมาก่อน อยู่ห่างจากขอบมันประมาณเมตรนึงนะครับ ตรงเนี้ยคือถ้าเดินไปนี่ถล่มแน่ๆจ้ะ
นั่นเป็น Aral Sea ที่เหลืออยู่นะ
คืนนี้เราจะนอนยูทครั้งแรกในชีวิตนะ ว่าข้างในยูทนี่คืออุ่นมาก
ลงเมื่อคืนไม่มีใครอาบน้ำสักคนเลยนะ
ๆ หัวพระอาทิตย์เริ่มมาแล้วจ้า
ตอนนี้เรากั้นหายใจอยู่นะ คนขี้กันเต็มเลย โอ้จะบ้าตาย
เหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ แล้วมันก็จะหายไปในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านี้
เหมือนเป็นหมู่บ้านร้างนะ <laughs>
ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นจังไรนะสัวมาหาซองเมืองเขา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย I thought it's abandoned.
สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือ The Copper Road vlog การแบกเป้เที่ยวทั่วโลกของเราสองคน วันนี้นะถือว่าเป็นหนึ่งใน bucket list ของโรเบิร์ตเลยนะ นางอยากจะไปดูทะเลสาบที่เคยใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของโลก แต่ตอนนี้ ตอนนี้มันกำลังจะเหลือไว้แค่ชื่อเท่านั้น ใช่จ้า มันคือ Aral Sea นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูให้เห็นกับตาก่อนที่มันจะหายไป และยังไม่พอนะจ๊ะ นอนจะพาไปนอนยุทธครั้งแรกด้วยซึ่งอยู่ข้างๆทะเลสาบเลย ว่าไปว่ามาแล้วก็ตื่นเต้นอยู่เด้อะไปดูว่าเราจะไปถึงไหมและเจออะไรบ้างระหว่างทาง ตามมาเลยจ้า
หลังจากผ่านไป ห้า ชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้เราถึงนูคูสแล้วนะ อ่าบาซา
Да, да, да.
Заходите вы. Спасибо, спасибо. โอเคทุกคนเช้านี้เราเดินทางต่อนะคะ เราจะขึ้น four wheel
และนี่คือฮาเวียเพื่อนร่วมเดินทางชาวสเปนค่ะ
This is our guide.
My name is Mahmoud.
Mahmoud. Yeah, right.
การเดินทางวันนี้จุดหมายคือทะเลสาบอารัลนะ โดยจะใช้เวลานั่งรถ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เริ่มต้นจากเมืองนูคุสขึ้นไปแวะที่หมู่บ้านมวยนัก แล้วก็เดินทางต่อจนไปถึงทะเลสาบตรงนี้ นี่แหละคือที่นอนของเรา และมีที่เดียวด้วยนะสำหรับผู้ที่มาเยือนทะเลสาบจ้า
This street, the old houses were dismantled and the new houses were built.
ก่อนอื่นเราต้องมาย้อนความหลังกันก่อนนะ ทะเลสาบอารัลเนี่ยตั้งอยู่ระหว่างชายแดนอุซเบกิสถานและคาซัคสถาน มีแม่น้ำสองสายที่สำคัญเลยคืออันนี้ไหลลงมาบรรจบแล้วก็หล่อเลี้ยงทะเลสาบให้สมดุลมายาวนาน ทะเลสาบอารัลเนี่ยเคยเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกเลยนะ ใหญ่ขนาดไหนเหรอ ใหญ่เท่าๆกับประเทศจอร์เจียทั้งประเทศอะคิดดู พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วมันกำลังจะหายไปได้ยังไง งงไหม
ผู้คนแถวเนี้ยสมัยก่อนนี่แบบคือร่ำรวยจากการทำมาหากินการจับปลานะคะ และหายนะก็เริ่มมาเยือนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ผู้นำโซเวียตนะคะ ได้มีการสนับสนุนให้มีการปลูกฝ้ายมากขึ้นเพื่อที่จะไปป้อนโรงงาน ได้มีนโยบายให้ผันน้ำจากแม่น้ำสองสายที่มันไปหล่อเลี้ยงทะเลสาบตรงนี้ใช่ไหม ให้มีการผันน้ำจากแม่น้ำนั้นนะไปใช้ในการปลูกฝ้ายไปใช้ในการเกษตรนะ แต่ละปีมันจะมีการแบบเหือดแห้งลดลงไปประมาณ ยี่สิบ เซน สามสิบ เซน ปีแรกๆเขาก็ยังไม่รู้ตัวใช่ไหม แล้วพอ ห้า ปีผ่านไปอะน้ำมันลดลงเยอะมากจนใจหาย ความเค็มของทะเลสาบก็เพิ่มขึ้น คนก็เริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยทะเลสาบกำลังจะกระหายไป
แต่ก็นั่นแหละค่ะ ระหว่างที่ทะเลสาบกำลังเหือดแห้งเนี่ยก็เป็นช่วงล่มสลายของสหภาพโซเวียตพอดี ผู้คนเนี่ยก็สนใจเกี่ยวกับการแบ่งแยกประเทศแล้วก็ความอยู่รอดมากกว่า เลยทำให้ทะเลสาบนี้ถูกละเลย มันค่อยๆระเหยเหือดแห้งทุกวัน แถมไม่มีน้ำจืดจากแม่น้ำมาหล่อเลี้ยงอีก เลยทำให้ความเค็มเพิ่มขึ้นจนปลาได้ตายหมด แล้วก็แทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้เลย ตอนนี้น้ำทะเลสาบเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเท่านั้นนะ และมันจะหายไปในอีกไม่กี่สิบปีนี้แล้วค่ะ
เราก็ยังเห็นแบบความเป็นทะเลอยู่นะ พวกเนี่ย ดูสิ หอย เปลือกหอย ยังเห็นได้เลยว่า เออ มันเคยเป็นทะเลมาก่อน Already.
So I was born in thousand.
So when you were born, you already,
I I didn't see.
you didn't see it. Okay, where are we going next?
ตอนนี้เราขับรถลงมาที่ทะเลสาบที่มันกลายเป็นทะเลทรายแล้วนะ หมู่บ้านที่เห็นเนี่ยเป็นหมู่บ้านสุดท้าย หลังจากออกจากเขตนี้ไปก็คือไม่มีแล้วค่ะ แล้วหนอนจะบอกว่าภูมิประเทศมันเหมือนกันไปหมด งงมาก ได้แต่ตามรอยรถเก่าไปนะ แต่ก็ยังงงอยู่ดี ถ้าหลงก็คือนอนในรถจ้ะ แล้วก็หาทางกลับกันเองนะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณต้องมากับไกด์เท่านั้นจ้ะระหว่างทางสิ่งที่เห็นคือแท่นขุดเจาะแก๊สธรรมชาติเยอะมากๆ
They turn the car to use the gas because it's cheaper.
Yeah, three times cheaper than petrol.
Wow.
ทริปนี้ไม่ได้มีแค่เรานะคะ มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆด้วย แล้วก็จำกัดจำนวนคนต่อวัน แต่เดี๋ยวทุกคนก็จะไปเจอกันที่แคมป์จ้า
มันไม่ใช่ภูเขานะ สิ่งที่เห็นนี่มันเป็นขอบของทะเลทรายที่เคยมีน้ำมาก่อนตอนเนี้ยมันเหลือแค่ขอบที่แบบแห้งแล้วมันก็เหมือนกลายเป็นภูเขาของที่นี่นะ
Кейін
ตอนนี้เรายืนอยู่บนขอบของทะเลสาบ ใช้คำว่าเคยเป็นขอบของทะเลสาบมาก่อน แล้วให้ดูความกว้างของทะเลสาบว่า และความยิ่งใหญ่ของทะเลสาบในสมัยก่อนมันเป็นยังไง แต่ตอนเนี้ยมันเหลือแค่พื้นดินแล้วก็ทะเลทรายอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยให้ดูนะ Huge. It's crazy. นี่เป็นแคนยอนนะคะทุกคน แต่ว่าไกด์ของเราบอกว่าให้อยู่ห่างจากขอบมันประมาณเมตรหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้าง fragile โห ตรงโน้นอ่ะเป็นรอยที่มันถล่มลงนะ ตรงเนี้ยคือถ้าเดินไปนี่ถล่มแน่ๆจ้ะ ไปดีกว่าเว้ย <laughs> เสียว <laughs> น่ากลัวมาก ดูดิ แล้วมันเป็นรูอะตรงเนี้ย ถล่มลงไปนี่คือไม่รอดจ้ะ ตรงนี้นะคะที่เราเห็นนั่นเป็น Aral Sea ที่เหลืออยู่นะ เหลือเท่านี้นะ มันเหลือเท่านี้จ้า พระจันทร์นะ สาดแสงกระทบมาที่น้ำทะเลสาบนะ สวยมากๆเลย ขอบตรงนั้นคือสุดทะเลสาบนะคะ ส่วนตรงนี้หันมา นี่คือขอบอีกข้างหนึ่งอีกสุดขอบหนึ่งนะ มันเหลือแค่เนี้ย ทุกคนมันเหลือแค่นี้ จากที่แบบใหญ่มากๆ ตอนนี้เหลือนิดเดียวเอง ที่แคมป์นี้นะคะมีประมาณ สิบหก ยูทนะ เรามาดูกันว่าเราจะได้นอนที่ไหนนะ
ที่เห็นนี่คือยูทนะ สมัยก่อนเนี่ยเป็นที่พักของกลุ่มเร่ร่อนในเอเชียกลาง ทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้กันอยู่นะคะ ถ้าดั้งเดิมของยูทเลยนะ มันสามารถที่จะพับเก็บแล้วก็ประกอบขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งมันสะดวกเวลาต้องย้ายถิ่นฐานสำหรับกลุ่มเร่ร่อนนั่นเอง
อือหือ
เออเจ๋งว่ะ
โอ้โห สามารถนอนได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหนอนจะบอกว่าข้างในยูนี่คืออุ่นมากๆนะ แล้วก็ข้างในไม่มีอะไรเลยมีเตียงนะคะ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นฮีเตอร์ใช้คำว่าฮีเตอร์เป็นเครื่องทำความร้อนนะคะคืนนี้เราจะนอนยูทครั้งแรกในชีวิตนะ อาหารค่ำของเราวันนี้เป็น plov นะคะ แล้วก็สลัดนี่ bread
Enjoy.
Enjoy dinner ของเราโต๊ะใหญ่มากๆ โอเค ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะเตรียมตัวนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะ หนอนจะตื่นขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ซึ่งพระอาทิตย์มันจะขึ้นตรงนี้ตรงทะเลสาบพอดีนะ ว้าว สวยจังเลย บรรยากาศตอนเช้าๆนะทุกคน อันนี้เป็นยูทที่เราพักนะคะ แล้วตอนเช้าคือแบบพระอาทิตย์กำลังขึ้นจ้า ของเรานะ ทั้งหมดแคมป์ที่นี่นะคะสิบหกยูทด้วยกัน เล็กอันใหญ่ ตอนเช้าๆนะก็จะมีคนมานั่ง รอดูพระอาทิตย์ขึ้น เหมือนเรานะ บางคนก็เอาผ้าห่มมากเลย <laughs> Should we take our blanket <laughs> like them? ลงเมื่อคืนไม่มีใครอาบน้ำสักคนเลยนะ มาแล้วมาแล้ว หัวพระอาทิตย์โผล่มาแล้วจ้า เดินทางกันต่อจ้า โอ้ยหลังกู ตายหักก็มือนี่ละ เออเออเออโอ้ยหนาวก็หนาวเจ็บก็เจ็บ ไป เดี๋ยวเราจะลงไปที่อาราเซียไปดูทะเลสาบนะ แต่ฉันหนาวมากเลย โอ้ยจะบ้าตาย ทุกคนก็เก็บของไปหมดแล้วนะจ๊ะ อ๋อทุกคนบอกว่าตอนนี้เรากั้นหายใจอยู่นะ นี่อยู่ในห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำมันก็ เป็นแบบนี้แหละจ้าทุกคน อ๋อข้างล่างคือเป็นหลุมนะ ไม่มีน้ำเป็นหลุมคนขี้กันเต็มเลย โอ้จะบ้าตาย วิสามัน ไม่ไหวแล้ว เป็นอ่างล้างมือค่ะ Much better in the car.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ทะเลสาบอารัลมาถึงแล้ว เราดีใจมากเลยที่ได้มาเจอมันก่อนที่มันจะหายไปนะ แต่ว่ามันจะดีมากนี้ถ้ามันไม่หายไปเลย นี่คือพื้น ที่มันแบบ น้ำมันระเหยนะ มันก็เลยเหลือแค่พื้น ดินแล้วก็เกลือตรงนี้นะคะ อ๋อ นี่ทางนี้เขาจะมีแพลตฟอร์ม ชิบหายแล้ว ไปไงเนี่ย <laughs>
น้ำทะเลสาบที่เหลืออยู่นี่มันเค็มมาก แล้วก็มีข่าวลือด้วยนะว่านอกจากสารเคมีจากการปลูกฝ้ายแล้วเนี่ย ทะเลสาบแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยสารเคมีที่ตกค้างจากห้องแลบทดลองในสมัยสหภาพโซเวียต ที่เขาได้มาใช้เกาะบางเกาะที่ทะเลสาบแห่งนี้เป็นห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ตอนนี้นะคะ ในทะเลสาบนั้นคือไม่มีสิ่งมีชีวิตแล้วยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งก็คืออาร์ทิเมียนะคะอาร์ทิเมียนี่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เจริญเติบโตที่ทะเลสาบนี้ ยังมีผู้คนที่ชาวประมงตรงนั้นที่เขายังหาอาร์ทิเมียตัวนี้แล้วก็ขายในราคาที่สูงลิบลิ่วนะอาร์ทิเมียตัวนี้เขาไปทำในพวกแบบ ทำพวกเวชศาสตร์เครื่องสำอาง
แม้จะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มนุษย์ก็ยังหาผลประโยชน์จากมันได้จนนาทีสุดท้ายจริงๆ
Is there any way to get back the sea?
No, no, no.
So the people don't want to bother to get it back anymore?
It's Of course they want to get it back, but it's impossible because you know all the branches were taken from the river, so Amudarya, so the canals for the fields of uh, cotton and rice.
Yeah. Yeah.
But
Yeah, yeah.
now in these places there are villages, cities, towns, everything, so provinces. So
Okay.
now the population of Uzbekistan is uh, thirty-five million people. So before it was at that time it was ten million people, you know.
Hmm. Hmm.
So the only way is closing all these canals, but it's impossible.
It's not possible because the people, they need that water.
ล้อขี่มอไซค์สามล้อพากันออกวิจัย เจ้าหน้าที่วิจัย พากันมาตั้งเต็นท์อูรัลนี่เป็นมอไซค์ตั้งแต่สมัยโซเวียตนะทุกคน
Maybe eighties or seventies. No, here must be uh, rich Ural.
อูรัล เดินทางต่อ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหมู่บ้านหนึ่งระหว่างทางกลับนะ
หมู่บ้านนี้นะมันชื่อว่าหมู่บ้าน เค เซเว่น เหมือนเป็นหมู่บ้านร้างนะ แต่จริงๆแล้วมันมีคนอยู่ประมาณ สามร้อย คนนะ
สมัยก่อนเนี่ย ตรงนี้มันเคยเป็นโรงงานแก๊สนะ แล้วคนที่ทำงานอยู่นั่นก็เริ่มมีการสร้างบ้านกันขึ้นมา แล้วก็เริ่มมีหลังหนึ่ง สองหลัง สามสี่หลังตามขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็มีคนอยู่ประมาณ สามร้อย คน ดูจากตรงนี้นะ ไม่เห็นเลยสักคน
It's a school. <laughs> You.
It's a school, look, it's
Hello.
I wanna enter.
playing the
<laughs> น้องๆเขาพากันเรียนอยู่นะ <laughs> อันพวกนี้ก็จะเป็นจังไรนะสัวมาหาซองเมืองเขา โอ้อันนี้ก็เลย
เข้าไปดูข้างในดีกว่า I also want to Hello.
โอ้ปรบมือให้เลย Спасибо, спасибо. <laughs> Hello. <laughs>
Ah, so here, here's the boys, there's the girls.
Ah, so they separate.
А сколько студентов?
А, сорок.
Сколько? Сорок. Сорок. Forty.
Forty.
Forty students.
Forty students. Спасибо. สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
До свидания.
До свидания. I thought it's abandoned and it's like I didn't see anyone at the moment that you went.
They, they have they have school, they have polyclinic, they like two hundred people, and
Oh, that's cool.
they even have an airport.
They have an airport. <laughs>
Airport.
นี่คือมอไซค์ยุคสหภาพโซเวียตนะ
นี่เป็นอีกประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆ และมีอย่างหนึ่งที่หนอนได้เรียนรู้จากทริปนี้คือ แม้ว่าจะมีหรือไม่มีทะเลสาบเนี่ย มนุษย์เราก็ไม่เคยที่จะหยุดหาผลประโยชน์จากธรรมชาติเลย เมื่อทะเลสาบหายไปกลายเป็นทะเลทรายแทน ไม่มีปลาในน้ำให้จับแล้ว มนุษย์ก็หาผลประโยชน์จากสิ่งที่เหลืออยู่ คือแก๊สธรรมชาติใต้ทะเลทรายแทน หรือว่ามันอาจจะคุ้มค่ากว่าทะเลสาบนะ เพราะมันคือพื้นที่มหาศาลที่สามารถขุดแก๊สธรรมชาติเพื่อหล่อเลี้ยงมวลมนุษย์ได้ไม่รู้อีกกี่สิบปีข้างหน้า แต่เชื่อไหมสักวันมันก็ต้องหมดไปแหละ เหมือนทะเลสาบอารัลที่กำลังจะหายไปนี่ไง ไม่อยากให้วันนั้นมาถึงเลยจริงๆ ลาก่อน อารัลซี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหนอนศรีjourney เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ